หลังจากที่เพชรเดินสวนเบญจกิติมาชั่วโมงกว่าแล้วนะคะเป็นครั้งแรกของเพชรเหมือนกันที่จะได้เดินในสวนลุมพินี เห็นชาวต่างชาตินักท่องเที่ยว นักยูทูบเบอร์ทั้งหลายไปที่สวนลุมพินีกันเยอะมากค่ะ นี่จะเป็นครั้งแรกของเพชรเหมือนกันที่จะไปสวนลุมพินีไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เข้าสวนไปทางนี้หรือทางนี้คะ
ออกเลยครับ
เข้า
เข้าเหรอ เดินมาหรือว่า
เดินมาค่ะ
โอเคเข้านี่ก็ได้ เนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ยเลี้ยวซ้ายมาเลยครับ
ขอบคุณค่ะ พี่รปภ.ให้เส้นทางลัดเพชร เพราะว่าถ้าเอารถมาจอดนี่แล้วก็คงจะเดินไปตามทางนู่นแหละ แต่พี่เขาบอกว่าเข้าตรงนี้เลย โอ้ my god ช่วยชีวิตเพชรได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่อย่างนั้นเพชรจะต้องเดินไปเลาะเป็น 500-600 เมตร เพราะไม่รู้ไง ตามรถเข้าไป โอ้โหนกที่นี่ยุ่งมาก เพชรว่านกกำลังประชุมกันอยู่ กำลังเถียงกรณีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ว่าจะให้มนุษย์เดินเข้ามาดีๆ หรือจะขี้ใส่หัวก่อนอะไรอย่างนี้แน่นอน กำลังเถียงกันเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห น่าจะ50ตัวค่ะ ไปละ เกาะฝรั่งไปละ ไปด้วย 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 เยอะมาก โอ้ my god ดูกิ่งนั้นสิเพื่อนๆ ดำไปด้วยนก เพชรข้ามมาจากฝั่งขนุนนะคะ ที่มองเห็นตึกตอนแรก ตอนนี้เพชรอ้อมมาอยู่หลังตึกแล้วค่ะ ไปค่ะสวนลุมตึกข้างนอกก็สูงเลยนะคะเพื่อนๆ ปีหน้าเสร็จแน่นอน สิ่งแรกที่ต้อนรับเพชรเลยนะคะ ที่เข้ามาถึงสวนลุมก็คือนกกาค่ะ มี 50-60 ตัวเลยค่ะ 2 ต้นไม้กำลังประชุมกันอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ เพชรมาถึงสวนลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ในความรู้สึกส่วนตัวของเพชรนะคะ สวนลุมให้ความร่มรื่นมากกว่าค่ะ มีร่มเงานั่งพักผ่อนหย่อนใจ มีคนมานั่งมากลุ่มมาเต้น มาออกกำลังกาย มานั่งพักผ่อน ให้ความร่มรื่น ให้ความเย็นสบาย และแล้วบอกว่ามาสวนลุมต้องเจอ วันนี้เพชรเจอแล้ว เจอแล้วค่ะ สวนลุม เห็นไหมคะ สัตว์ยังต้องการร่มเงา ความร่มรื่น ยังต้องการ ธรรมชาติ นกนะคะ ปลา แล้วก็ พี่ สัตว์เลื้อยคลาน ยังต้องการธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ เราก็เช่นกันนะคะ มนุษย์เราก็ต้องการ ต้นไม้ในบางครั้งนะคะ อยู่ตึกมากๆ อยู่คอนกรีตมากๆ เจอแดดมากๆ เดินบนถนนมากๆ เราก็ยังต้องการร่มเงา ต้องการออกซิเจน ต้องการความสดชื่นนะคะ มีที่พักในเมืองกรุงแบบนี้นะคะ ในการใช้ชีวิตของเขา เราเป็นมนุษย์ ก็หาความสุขกับธรรมชาติเช่นกันค่ะ ไปกันต่อค่ะ ครั้งแรกของเพชร สวนลุมพินี กรุงเทพค่ะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna
ตอนนี้เพชรยืนอยู่กลางสวนลุมพินีแล้วค่ะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ มีสนามเด็กเล่น มีเรือปั่นนะคะมีเวทีการแสดงด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีเลย รอบๆของสวนลุมพินีก็จะเป็นตึกนะคะ ตึกโรงแรม ออฟฟิศ คอนโดมิเนียม แล้วก็ สถานที่ราชการหลายที่เลยค่ะ โชคดีนะคะ กรุงเทพเรามีสวนแบบนี้ใจกลางเมือง กำลังก่อสร้างค่ะ คิดว่าไม่เกินปีหน่อยๆเสร็จแน่นอนค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ซ้ายมือนู่นล่ะค่ะ โปรเจกต์ที่เห็นกันตั้งแต่แรกเลย 4-5 ตึกตรงนั้น ปีนี้ สิ้นปีนี้อาจจะได้เห็นการ เปิด ตึกนะคะเพื่อนๆ ดอกกล้วยไม้สวยมากค่ะ ทำการรดน้ำเป็นสปริงแบบนี้ก็ให้ความร่มรื่นชุ่มชื้นกับต้นไม้นะคะ และเรือน้ำก็มาแล้ว <laughs> มีถังขยะค่ะเพื่อนๆดีมากเลยค่ะ เห็นเรือปั่นแล้วอยากปั่นเรือไปดูเรือดีกว่าค่ะเพื่อนๆ อยู่ตรงนู้น จะเป็นเพชรคนเดียวนะคะ ที่จะปั่นเรือ ดูแล้วไม่มีใครปั่นเลย ไปสอบถามราคากันค่ะ ว่าเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นสวนบึงนะคะ มานั่งทานอาหารเครื่องดื่ม แล้วก็เก็บทิ้งลงขยะ ให้เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ มีเรือพายให้เช่านะคะ มีเรือถีบค่ะ แต่เอ๊ะ ทำไมไม่มีใครปั่นเลยล่ะ ไปสอบถามราคากันค่ะ ไปค่ะ <laughs> สนใจ
อ่ะไปค่ะมาค่ะ ใส่ชูชีพหน่อยนะ
ค่ะ
มือถือใส่ในกระเป๋าก่อนครับ เดี๋ยวจะหล่นมาสอง
ค่ะเพื่อนๆ หนึ่งความภูมิใจของเพชรค่ะ สวนลุมพินีให้ปั่นจักรยาน เรือถีบแบบนี้ฟรีค่ะ ว้าว เป็นครั้งแรกที่เพชร รู้ว่าเมืองไทยก็มีของดีเหมือนกันค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะมีเรือปั่นมี เรือพายค่ะ เรือปั่นเรือพายแล้วเจ้าหน้าที่ให้บริการยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ภูมิใจเหลือเกิน กรุงเทพบ้านเราก็มีดี ตอนนี้เพชรกำลังพยายามทำความเข้าใจกับตัวนี้นะคะ จะต้องปั่นตรงนี้แล้วก็ลูกศร ก็คือถ้าจะเลี้ยวซ้ายไปข้างหน้า เลี้ยว ถ้าจะถอยหลังให้ดันตัวเกียร์ไปข้างหลังนะคะ คราวนี้เพชรจะเลี้ยวขวา ขวา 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 ไม่ขวาแล้วขวา เขาบอกว่าเลี้ยวขวาให้ดันคันโยก เอ้ย เลี้ยวซ้ายไปทางซ้ายให้ดันคันโยกไปทางซ้าย เลี้ยว เลี้ยว ไป ไป โอ้ สนุกมากเลยเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่บริการดีค่ะ ให้แจ็คเก็ตเสื้อชูชีพช่วยติดช่วยใส่ อธิบายการขับเรือแล้วก็พูดจา ว้าว ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณกรุงเทพ ขอบคุณสวนลุมพินี ขอบคุณ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะเพื่อนๆว่าสวนลุมพินีมีบริการเรือถีบเรือพายฟรีด้วยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาเที่ยวสวนลุมมาเดินเล่นนะคะ จะเจอความร่มรื่นการบริการการใส่ใจการดูแลรักษาสวนของสวนลุมพินีค่ะ ไม่อยากจะเชื่อ นี่คือสิ่งดีๆในเมืองไทยค่ะ กรุงเทพบ้านเรา ก็มีเรือสวนไปแล้วหนึ่งลำนะคะ เป็นต่างชาติค่ะ เพชรไม่มั่นใจว่าต่างชาติฟรีด้วยหรือเปล่า ไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่นะคะ น้องเป็ดนะคะ โรงพยาบาลค่ะ ตรงหน้าเรา ตึกสีดำกับสีขาว เป็นโรงพยาบาล ไปถึงเวลาที่ต้องกลับแล้วเพื่อนๆ ขาเพชรแบบว่า ปั่นคนเดียวนะ สนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดีใจจังเลยที่ได้มาสวนลุม ดีใจจังเลยค่ะ ที่วันนี้เลือกมาสวนลุมแล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะ ตั้งแต่เดินตั้งแต่สวนเบญจกิติแล้วก็มาสวนลุม รู้สึกภาคภูมิใจกับกรุงเทพมหานครของเราค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เพชรด้วยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ ต่างชาติก็สามารถใช้บริการเรือได้ฟรีค่ะเพื่อนๆ ว้าว อีกครั้งหนึ่งสำหรับกรุงเทพบ้านเราค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เพชรจะเดินกลับโรงแรมแล้ว เจอด่านอรหังแล้วค่ะเพื่อนๆ ข้างหน้านี้ เพชรจะต้องใช้วิชานินจาในการแทรกตัวไประหว่างน้ำนี้ ไปค่ะ จึงจึงจึงเพชรจะพ้นมันได้ไหม จะพ้นมันได้ไหม ตรงนี้ไปแล้วก็ไปผ่านด่านนี้ ไปค่ะ เก่งจังเลย เดี๋ยวหนูลองมั่ง ขนาดหนูก็ยังตึงเลยนะเนี่ย ทำทุกวันก็ดีเนาะ ยืดแข้งยืดขา อีกข้าง โอ้โห ดังก๊อบ